ฟอร์เรนฟอร์เรนเปิดฟอร์เรนเปิดสวย
ไป ทำมาก่อนทำมาก่อนกำลังไปกำลังไป
ดูดมาหน่อยเพื่อนมาหน่อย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 เพื่อน
สวยเพื่อนสวยสวยสวยไปนะไปนะกำลังไปกำลังไปใจเย็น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 มามาตีอยู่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 
เออสวยสวยอย่าให้มันกลับสวย
ตีอยู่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 ได้ได้ได้หมดได้หมดได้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 ตีอยู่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 โอ้ยโดนล้วงโดนล้วงหลังเลยสวยสวยสวย
โอ้โหเพื่อนเราเปิดอย่างสวยบอกเลยต้องได้นะต้องได้นะ
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ตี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 อยู่
ทันไหมทันไหม
หนีไปได้
ต้องได้อ่ะบนอ่ะป้อมเนี้ยมาหน่อยมาหน่อย วู้ยิงมันดึงไม่โดนมันเป็นไรวะ
มึงดึงมันมาเลยเพื่อนแจ๊คโอ้
แต่ยัง
ไป
ไงเราก็ได้หมดนะยังไงสวยสวยสวยเพื่อน
โอ้โหแล้วภาษานิดมาเติมสวยเพื่อนทำอยู่ตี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 อยู่เพื่อนแจ๊คเพื่อนแจ๊คตีอยู่โอ้ยตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่สวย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 ได้หมดเลยได้หมดจริงๆทีมมันได้กูหมดเลย
บัตเข้าโอ้ ได้ได้นะได้นะ สวยได้หมดได้หมด เฮ้ย มันไม่เหมือนที่คิดไว้อะเพื่อนแวน
พอเลยพอเลยได้อยู่ได้อยู่เนี่ยไม่เอาแล้วต่อไปเนี่ย
A few minutes later.
ขอให้รอบนี้นะครับผม ไม่ได้โดนแบนแก๊กนะไม่รู้เป็นไรนะผมแบนแก๊กกันจังเลยผมก็เลยไม่มีคลิปที่จะไปอัพลง YouTube อัพลง TikTok ให้เพื่อนๆดูกันนะ ก็เพื่อนๆก็ชอบ combo แก๊กกับแวนใช่ไหมผมก็ต้องเล่นแวนเล่นแก๊กใช่ไหมครับ ขอละเพื่อนแบนตัวอะไรก็ได้อะที่มันไม่ใช่แก๊กกับเพื่อนเข้าใจปะ
ก็แค่5-6 เกมเองเพื่อนที่มันแบนแก๊กอะตานี้ก็คงไม่แบนหรอกมั้งเชื่อดิ
โอเค เราเชื่อใจนายเพื่อน แต่ดูก่อนนะกีกี้ครับผม <laughs> แบนไปแล้วสวยไอ้ mage ใหม่นี่มันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ป่วนจัดเลยแหละ damage ถ้า late มาก็จัดจ้านเหมือนกันแหละ อย่านะขอร้องเราขอที่มันไม่ใช่แก๊กกับเพื่อนตัวอะไรก็ได้มึงก็มีเยอะแยะมึงก็แบนไปเถอะจะได้ทำคลิปเนี่ย คีล่าครับผมเงี้ยคีล่าไอริอะไรก็แบนไปซาต้าเพื่อนซาต้าจัดซาต้าไป
ไอรี่ไหมไอรี่ไหม
แบนซาต้าให้มันแบบปี๊ดปาร์ตหน่อยดิเราไม่ต้องแบนหรอกไอตัวอื่นอะไอริอะไรปล่อยเลยจัดซาต้ามาเพื่อนเชื่อกูดิ
ได้เป็นแจ็คขอได้เสมอเลยเพื่อนแจ็ค
นั่นแหละสวย ได้ first pick นะครับผมมันจะเล่นตัวอะไรก็ให้มันเลือกนะครับผมฝั่งนู้นน่ะยังไงมันก็ต้องมาจบที่ทีมเรานะครับผมว้าวต้องข่มไว้ก่อนนะ
โตเพื่อนน้ำมันเลือกไอรี่มาทำไงเนี่ย
ให้มันมาเหอะนะตัวอะไรก็ได้บอกเลยโอ้โหนั่นมึงหลับหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล หลับแล้วล่ะ แค่ฮายาเตะแค่นี้คิดนานเกินนะฮะ เพื่อนๆครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ครับผมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง iBANKk ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เฮ้ยมาได้แล้วเวนอ่ะ คู่หูคู่ซ่าของเราอ่ะมันต้องขอก่อนเปิดให้โลกเห็น
มึงอย่าพูดเยอะพูดเยอะทีไรปุ๊บบะไลทุกทีบอกเลย
ไม่หรอกเพื่อนปัทโท อาเลสเตอร์ไม่เท่าไหร่หรอกอาเลสเตอร์ใช่ไหมโดนดึงดูดดึงดูด
เกมยังไม่ทันเริ่มเลยมึงมโนไปไกลจังเลยเพื่อน
จบ เฮ้ยคนเรามันต้องอ่านเกมไม่ขาดมันต้องไม่ใช่การมโนดิเราต้องแบบ คิดยังไงวางแผนยังไงเพื่อที่จะได้ดาวเพื่อที่จะชนะครับผม <laughs> รอทีมเรานะว่าจะเล่นอะไรฟาร์มแล้วก็ ตัวอะไร fighter mage เหลือ3ตำแหน่ง ดาซี่นะครับผมสวย ดาซี่ไม่เห็นนานแล้วนะผมไม่ค่อยเจอนะครับผมลง rank ส่วนมากจะเจอวีล่าอะไรพวกนี้วีล่าคลิกซี่อะไรอย่างเงี้ยตัวซีซีเยอะๆนะครับผมลอริออนอะไรเงี้ยแล้วก็ offlane เวเลสเหรอ เวเลสก็จัดจ้านนะซีซั่นนี้ ผมชอบเอามาเลยฮะ เปลี่ยนเป็นฟอร์เรน ลำช่ำๆนะเพื่อน ไม่ได้เหยียดไม่ได้อะไรนะ แต่ที่เห็นผ่านๆมาคือ ลำไม่ฉ่ำลำไม่ช่ำครับผม สวยบัต เอาไว้ไหลเอาไว้ไหลผมว่าบัตก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าซีซั่นนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับผมส่วนมากจะเจอพวก
มึงไม่ค่อยเล่นหรือเปล่า
ลิงคิวเลนคีล่าอะไรพวกนี้ผมเป็นต้นนะทอน อันนี้ก็ไม่ได้จับทอนมากันนะผมงงเหมือนกันนะครับผม โอเค ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับผมทีมผมก็มีแวนแก๊กแล้วก็ฟอเรนติโน่นะครับผมแล้วก็ดาซี่ครับผมแล้วก็บัตเตอร์ไฟนะฮะส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับผมก็มี ไฮยาเตะนะครับผมแล้วก็เลตเตอร์ซานิสเวเลสแล้วก็บอดัมนะฮะคือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยทุกคน
อาจารย์วิเคราะห์ดี 100% ว่าที่จะชนะ
มันก็50-50อ่ะมันจะ ชนะ ได้ไหมหรืออะไรได้ไหมมันก็ไม่รู้นะเพื่อนเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็โล่แต่ละคนนี่คือฟอร์เรนนี่น่าจะช่ำอยู่นะครับเพราะว่าโล่ตันนะฮะ แก๊กแวนโล่ตันแล้วดาซี่ไงเม็ดเขียวครับผมเป็นไง เม็ดส้มมันไม่ work ล่อเม็ดเขียวมาเลยนะฮะ อีกฝั่งนึงก็เป็นไฮยาเตะนะครับผมซานิสอเลสเตอร์เวเลสบอดัม ก็ถือว่าสุดจัด ในแต่ละองค์ในแต่ละรุ่นนะครับผมในแต่ละคนนะฮะ พูดไม่ค่อยเก่งก็อยากจะพูดนะครับผมเนี่ย ผมมากลัวตัวเดียวเพื่อนๆผมกลัวเวเลสตัวเดียวเลย ผมว่าเวเลสเนี่ยมันเอาเรื่องเหมือนกันนะเพื่อนๆ
ไอ้หยองอยู่เหมือนกันแหละโลตันตันเนี่ย
ใช่ไหม มา เก่งไม่กลัวใช่ไหมกลัวโลตัน เพื่อนๆครับผมถ้าเสียงผมมันมีรถเสียงรถเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมว่าเพราะว่าอยู่ติดถนนนะฮะ เกมนี้มันจะเป็นเกมอะไรที่แบบว่า ระทึกระทวยมากครับผมเพราะว่า 4-5 เกมแล้วครับผมโดนแบนแก๊กนะฮะ
มาเอาดิมาเอาดิมาดิเลเตอร์
เอาปะ
เอาได้ปะล่ะเอาได้ก็เอา
ได้อยู่นะ มา
ว่าเป็นไปได้ไงวันนี้
ผมดึงโดนครั้งแรกอะ่ะมันเป็นสัญญาณที่ดีครับเพื่อนๆผมบอกเลย ถ้าเกมแรกดวงเรามีอะนะเกมต่อไปอะมันก็ต้องมี ทั้งเกมอะดวงดีสุดๆ
มันอาจจะไม่ใช่เกมนี้ก็ได้เพื่อน สวยสวยตีอยู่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 ให้ตีให้ตีให้ตีตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
นวดไปนวดไปนวดไป อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีให้เตะ ทำซ่าไงทำซ่าไง
ได้ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ตีอยู่นะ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 
สวย
ตีอยู่ตีอยู่ เฮ้ยมาเยอะมาเยอะถอยเลยถอยเลยเออดึงมา
ดึงเข้าป้อมดึงเข้าป้อมนะ เฮ้ย อะไรวันนี้
กูไม่พูดดีกว่า
ทำไมผมดึงอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆมันเป็นไปได้ยังไงครับผม
มันเป็นไปได้ยังไงแต่มันเป็นไปแล้ว
ใจเย็นเฮ้ยแต่ทีมเราได้ first blood นะครับเพื่อนๆเลนล่างอ่ะ ทำไปเล่นไปนะครับแต่ก็แลกอะบอกเลย ไม่มีว่ะเฮ้ยเขาเรียกว่า เนี่ยเพื่อนๆครับผมที่ผมเช็คไม่แก้เขาเรียกว่าดึงเช็คนะครับผมถ้ามีก็ฟุกไม่มีก็โดนด่าแค่นั้นแหละครับ
แถไปเรื่อย
โอ้เสียงมอไซค์สุดยอดเลยครับผมขออภัยด้วยนะฮะ มาดิครับผม มันน่าจะมีนะครับแต่มันก็ไม่มี ใจเย็นโอ้โห
ตั้งใจหน่อยมึงเล่นมากไปแล้วเนี่ยเพื่อนแก
เฮ้ยมันดึงไม่โดนได้ไงอ่ะทุกคนผมว่าผมก็มีสมาธิอยู่นะ
สมาธิอยู่กับคลิปอะดิ
ทำใจแป๊บนึง
ใจเย็นๆเพื่อนค่อยๆเล่น
เฮ้ยฟอร์เรนเปิดอะฟอร์เรนเปิดมาหน่อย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 
ไป
มาหน่อยฟอร์เรนเปิดฟอร์เรนเปิดสวย
ทำมาก่อนทำมาก่อนกำลังไปกำลังไป
ดูดมาหน่อยเพื่อนมาหน่อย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 เพื่อน
กำลังไปกำลังไปใจเย็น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  มามาตีอยู่ตี
เออสวยสวยอย่าให้มันกลับสวย
ตีอยู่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 ได้ได้ได้หมดได้หมดได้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 ตีอยู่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 โดนล้วงโดนล้วงหลัง
โอ้โหเพื่อนเราเปิดอย่างสวยบอกเลยต้องได้นะต้องได้นะ
ตีอยู่
ทันไหมทันไหม
มันหนีไปได้
ป้อมแล้วป้อมแล้วจังหวะนี้ต้องได้ป้อมแล้วมันล่างอ่ะล่างสองสามตัวหัวดำไปล่างอ่ะเพื่อนเราต้องได้นะเราต้องได้เพื่อนเจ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 น
อยู่ไหนเพื่อน
ไฮเตะน่าจะมากะนี่ไงนี่ไงไฮเตะ
ดึงได้ป่ะ
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วหน่อยหน่อย
สวยตีอยู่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 
เออสวย เอาป้อมต่อเลยป้อมต่อเลย
เอาอยู่เอาอยู่เพื่อนเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
สวยสวยสวยจังหวะนี้ถือว่าทำดีทำดี
เพื่อนแจ๊
ข้างล่างข้างล่างบวกกันอยู่นะเรายาวเลยนะเรายาวเลยเรายาวเลย
แก๊งเพื่อนใช่ไหม
โอ้ไม่ได้ไปแก๊งเพื่อนเลยว่ะ
ไปป้าหรือจะยาวเลยบนเลย
เอายาวเลยนะยาวเลยยาวเลยยาวเลย
เพื่อนแจ็คดึงโดนอ่ะมันก็ตาย
ไฮเตะจะเกิดนะไฮเตะจะเกิดแล้ว
แตกบ้าแตกบ้าได้อยู่นะ
เราเอานั้นน่าจะได้นะน่าจะแตกนะป้อมเนี้ย
ที่ไม่มีว่ะ
ไม่ได้ก็ถอยนะไม่ได้ก็ถอยนะ ระวังไฮเตะไฮเตะน่าจะมากันอ่ะ
รอได้ป่ะดักได้ป่ะดักได้ป่ะ
อันนี้ไงสวยสวย
อยู่ตันอยู่
ดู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 
ได้อยู่นะ
อ้าว
สวย
เออ
ป้อมต่อเลย
เยี่ยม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 
แตกว่ะ
ถอยได้ป่ะถอยได้ป่ะ บอด้ามานะบอด้ามาแต่
เอาดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดีกว่า หมาบอดำก็บอดำเนี่ยไปได้ damage โอ้โห ตีเบาจังวะเพื่อน
โอ้ของยังไม่ค่อยมีเลยเพื่อนแก
เออใจเย็นใจเย็นดิแหมไม่ของมันต้องคิดจ้าอยู่เลยใช่ไหม
จะจี๊ดหรือจะจ้าแต่เดี๋ยว late game มารู้เรื่อง
โอเคโอเคโอเครอให้มันดันมาให้มันดันมาให้มันดันมายังไงมันยังไงมันก็ต้องมาช่วยเวเลสอยู่แล้วบอด้ามาใจเย็นๆนะ
บัตเนี่ย
ดึงได้ดึงได้ดึงได้โอ้ตันอย่างสวยเพื่อน
ตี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 อยู่
เออสวย กลางว่ะกลางแตกกันนะกลางแตกกันนะ
เอาบนต่อ
ได้ป่ะได้ป่ะกลางได้ป่ะ โอ้โห มาต่อเลยต่อเลย
เอาดิเอาดิ
ยังไงเราก็ต้องได้อะบนอะป้อมเนี้ยมาหน่อยมาหน่อย วู้ยิงมันดึงไม่โดนมันเป็นไรวะ ใจเย็นๆยังไงเราก็ได้หมดนะยังไงสวยสวยสวยเพื่อน
แล้วภาษานิดมาเติมสวยเพื่อนทำอยู่
บัตเข้าโอ้ ได้ได้นะได้นะ
โอ้ยตีตีตีสวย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 ได้หมดเลย
สวยได้หมดได้หมดเฮ้ย
ได้กูหมดเลย
มันไม่เหมือนที่คิดไว้อะเพื่อนแวน
พอเลยพอเลยได้อยู่ได้อยู่เนี่ยไม่เอาแล้วต่อไปเนี่ย
โอ้
ตั้งใจกันหน่อยดิ
โดนกดสวนคืนยับเยินหมดเลยนะครับผม
รอเกิดรอเกิดเอาดงเอาดังเอ๊ะแม่งมาไงวะเนี่ย
อ้าวบอดัม เฮ้ย ได้เฉยผมเช็คเฉยเนี่ยสวยเพื่อน
โอ้ฟุก
แบบนี้เขาเรียกว่าฮาคิสังเกต มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยดักนี่ไงนี่ไงเลเตอร์มาหน่อยดิ
สวยดูได้ไหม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 
ได้นะไฮเตะอีกตัวหนึ่ง
ดูดึงได้ไหม
สักตัวละวะสวย
เอ๊ะตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่แม่
เออทำดีทำดี
เนี่ยถ้าเล่นได้อย่างเงี้ยมันชนะไปนานเลยเพื่อนอันนี้ดึงก็แป๊กดึงก็วึดมันก็เลยไม่ชนะไงเพื่อนแก
เฮ้ยก็มันก็ต้องเช็คต้องอะไรเปล่าวะไม่มี
เข้าใจปะ
เช็คเขาเรียกว่าเช็คนะครับเมื่อกี้เช็คคือเราเล่นไฮเตะเล่นแก๊กอะเราต้องเช็คนะครับผมเผื่อดึงโดนไฮเตะอะไรพวกนี้เพื่อน นี่ไง เห็นไหม
บอกหน่อยดิจะดึงอ่ะ
ทำมันหย่องเหมือนกันแหละเพื่อนมันก็ไม่กล้าแล้วไอ้ถ้าผมเดินมามันก็หนีผมบอกเลยครับ
มันหนีไปตั้งหลักว่า
มันไม่กล้าเอาหรอกเชื่อผมดิเช็คเรื่อยๆแล้วเอ้ยนี่ไงไงได้เลยเลเตอร์
กำลังไปกำลังเติมกำลังเติม
ดู
กูจะพูดดูทำไมเนี่ยไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์หรอก
เพื่อนมาได้หมดเนี่ย ตาม
ดึงตัวอะไรอ่ะ
เวเลส
มันลงหมดแล้วเนี่ยไอ้ไงเนี่ยจะเอาหรือจะตามหรือจะหนี
สวยสวยตามมาเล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 ย
แล้วบัสไปไหนไม่ตามมาเนี่ย
มันลงหมดแล้วมันลงหมดแล้วตามเลยตามเลยเพื่อนเออทำดีทำดีบัตไปเคลียร์คลิปอยู่เลนบนเลนบนโอ้สวยงามมากเพื่อนแวนให้มันได้อย่างงี้ดิ
โอ้มันจะได้หมดแล้วเพื่อน
เออ
โอ้โหเพื่อนวิ่งหนีหมด
กำลังไปนะกำลังไปกำลังไปกำลังไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น เกมเนี้ยเราสวนได้แล้วอ่ะเราก็ต้องทำเกมนะ
เนี่ยเอา dark เอาอะไรเนี่ยไปปล่อยเลนบนเลย
เออ
ถ้าไม่ชนะไฟรอบนี้นะดาวรถรัวๆ
ยืนโซนอยู่ยืนโซนอยู่
โซนดีๆนะขอเน้นๆดอกเนี้ย
ได้นะได้นะได้นะ ไม่โดนได้ไงวะเพื่อน
ถ้ามันโดนนะดิแปลก
ใจเย็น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 
ตั้งใจเล่นดิดึงโดนๆเพื่อนแก
ยังไงช็อตนี้ก็ต้องดึงโดนอ่ะมาหน่อย มันกด skill พอดีไฮเตะเมื่อกี้
ใช่หรือเปล่า
ดูแล้ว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกำลังเติมกำลังเติมกำลังเติม
เฮ้ย โอ้โหเพื่อน
มันเอาไม่ได้คลิปมันไม่มาแค่เอายังไงเล่า
ใจเย็นใจเย็นได้อยู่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 นะค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ดึงได้นะดึงได้นะดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้โหขนาดจ่อมึงยังดึงไม่โดนอ่ะเพื่อนแก
เฮ้ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดแหละหัวร้อนเลยเนี่ย
โอ้กูก็หัวร้อนเหมือนกันเลยเพื่อนแก
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยโอ้โหมันแล้วไม่ตีวะ
มันตีได้ที่ไหนแล้วไม่ได้หัวร้อนทีมตรงข้ามเลยเนี่ย
อะไรหัวร้อนอะไร
หัวร้อนที่มึงดึงไม่โดนไอ้เพื่อนแก
โอ้เกินไป มารีบจบเหอะรีบจบเหอะมันจะ
รีบจบก็ไปค้ำมาหน่อยดิแล้วรอคลิปหน่อยคลิปไม่เติมอ่ะเพื่อนคลิปไม่เติมแล้วมันจะจบยังไง
ถ้าไม่ได้จังหวะนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะอันนี้เนี่ย เออดึงโดนแล้วเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเออสวยเพื่อน
ดึงโดนเฉยโอ้เป็นไปไม่ได้แต่มันก็เป็นไปแล้วที่มึงดึงโดนเนี่ย
เอาป้อมเลยเอาป้อมเลย
ทั้งเกมมาดึงโดนนิดหน่อยนิดเดียวทำเป็นคุยทำเป็นโวแหมแม่ก็ดึงไม่โดนพูดอีกแล้ว
โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว
คลิปเข้าแล้วเนี่ย
คลิปชนแล้วนะเพื่อน
ทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อยเจ้า
มาเอาป้อมเดี๋ยวเพื่อนเอาป้อมเดี๋ยวปล่อยมันเถอะ
ตอนนี้เนี่ยมาหน่อยดิ จะไป ร้อนร้อนร้อนหัวร้อนหัวร้อนทีมตัวเองนี่แหละบอกเลยหัวร้อนทีมตัวเอง
เกินไป แต่ก็ชนะอยู่นะเพื่อน
ชนะไม่ได้เก่งนะบอกเลยลูกฟุก
อ่ะก็ชนะแบบงงๆนะครับผม ก็มันดีนะครับผมไอ้ MVP ก็เป็นของแวนนั่นแหละ ลมมันเล่นดีขนาดนี้ผมบอกเลยฮะ แล้วผมได้เหรียญเงินนะครับผมได้เหรียญเงิน support นะครับผม อ่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่รับชมกันจนจบนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฮะแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง iBANKk เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็ต่อไปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะ สวัสดีครับ